ผมจะบอกให้เลยก็ได้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับของการดูสื่อคือพิจารณาไตร่ตรอง เรื่องราวต้นเรื่องเป็นมายังไงนะครับเราอย่าเพิ่งเข้าข้างใครออกข้างใคร นะครับและให้ยึดอยู่คำว่ามนุษย์นะครับ คำว่ามนุษยธรรมจำคำผมไว้นะเราต้องยืนอยู่ตรงกลางนะครับสมมติปุ๊บตูม สื่อไม่ดีด่าแม่งเลยนะครับด่าต้องด่าครั้งเดียวนะครับจำไว้นะการจะติคนด้วยบทร้ายต้องติครั้งเดียวแล้วจบนะครับอย่าซ้ำซากอย่าจำเจอย่าเล้าหรือ นะครับด่าทีเดียวเลยจบเลยนะครับมึงจะฟังไม่ฟังก็เรื่องของมึงมึงจะโกรธไม่โกรธก็เรื่องของมึงจบคำเดียวนี่คือคนโตแล้ว นะครับพ่อแม่ผมเนี่ยนะครับผมเอ็ดทีเดียวนะครับเคยเห็นไหมเคยเห็นบุตรเอ็ดพ่อแม่แล้วหยุดไหมนะครับเนี่ยหายากมีผมคนเดียวนี่แหละผมบอกหยุดต้องหยุดนะครับเนี่ย นะครับ แล้วลองพวกคุณ <laughs> ลองไปบอกพ่อแม่หยุดโดนส้นตีนนะ <laughs> วัวได้แค่นี้ <laughs> โดนส้นตีนเนี่ย <laughs> มีไหมมีใครบอกแม่แม่หยุดอยู่นี่นะเงียบ เงียบ มีไหม โดนนะอย่าไปทำเป็นเล่นนะ ปู่ทำได้คนเดียว รู้อ่ะ เขาถึงบอกไงบุตรผู้เป็นอภิชาตบุตรนะครับที่สามารถอบรมบิดามารดอนได้นะครับเขาเรียกว่าอภิชาตบุตรเข้าใจไหม อย่าเลียนแบบไม่ได้นะทำยังไม่มีประจำใจนะครับยังไม่เข้าลึกซึ้งนะครับถึงมนุษย์ถึงเทวดานะครับห้ามโดยเด็ดขาดนะไม่ต้องไปทำอะไรนะ <laughs> แหมพอเห็นบอกปู่แหมอยากเป็นอย่างปู่มั่งเลยน้องๆเมื่อก่อนอยากเป็นอย่างปู่มั่งเลยโอ้โหไปถึงแม่ กินเหล้าทำไม เพราะกินเหล้าทำไม นะเลิกเดี๋ยวนี้เลยนะแป๊บเดียวนั้นแหละสัตว์แก้วบินมาเลย <laughs> อ้าวลูกดีนะครับ ไม่ได้นะครับ นะครับปู่เที่ยวหาลูก <coughs> ผมต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ถามว่าผมอยากไปหาลุงพลไหม อยากไปหาป้าแตนไหม นะครับเนี่ยผมอยากไป นะครับแต่ด้วยสถานภาพของผมเนี่ยนะครับผมหาเช้ากินค่ำนะครับผมไม่ใช่คนรวยนะครับเนี่ยเพราะว่าการที่จะไปเนี่ย9 ชั่วโมงผมดูเช็คไปหมดแล้วล่ะตอนนี้ผมกำลัง ทำงานนะครับขายรีอา ขายวัตถุมงคลพยายามที่จะเก็บเงินสะสมแล้วก็ของก็ต้องลงทุนผมก็ต้องเอาทุนคืนเขาแล้วเอากำไรเนี่ยเป็นค่ารถค่ากินนะครับไปกลับนะครับไม่ใช่คิดแต่ไปกลับไม่ได้ผมต้องคิดทุกอย่างนะครับเพราะอะไรลูกผมต้องเรียนภรรยาผมต้องกินผมส่งแม่ทุกเดือนนะครับผมไม่เคยเอาตังค์พ่อแม่ผมมาใช้ตั้งแต่เล็กยันโตมีแต่ให้ นะครับเนี่ยทุกวันนี้ผมถึงบอกไงพวกคุณเป็นกุลบุตรถามทุกวันนี้เดือนหนึ่งส่งให้แม่เท่าไหร่ นะครับผมถามอย่างนี้เลยบอกว่าทำไมผมกล้าพูดเพราะผมส่งให้แม่ผมทุกเดือน นะครับแม่ผมไม่มีอดนะครับเดือนหนึ่ง500มั่ง1,000มั่งลูกได้กำไรแค่นี้นะครับแม่ผมได้กำไรแค่นี้นะครับแม่ผมให้แม่500ก่อนนะเดือนนี้แม่ครับเดือนนี้ผมได้มากแม่ผมให้แม่ 1,000 แม่ครับผมได้นะครับโชคลาภมาแทงหวยถูกแม่ผมให้แม่ 5,000 เห็นไหม นะครับแต่ต้องให้นะครับเนี่ยเพราะอะไรท่านเบ่งเรามานะเว้ย เห็นไหม ท่านเบ่งเรามาผมไม่มีตังค์ติดตัวนะเห็นผมอย่างเงี้ยผมไม่คนไม่พกตังค์นะครับมันติดนิสัยตอนเป็นธรรมยุทธ์นะครับเนี่ยปอมผมเป็นพระธรรมยุทธ์นะครับมันติดนะครับเป็น10 ปีมันก็เลยแบบชินนะครับไปไหนเนี่ยผมขับรถไปเนี่ยไม่มีตังค์ติดตัวนะเชื่อผมไหมผมขับรถไปน้ำมันเดี๋ยวไปหาข้างหน้า <laughs> ใครผมไปไหนเนี่ยไม่มีตังค์ติดตัวไม่มีไปถึงปุ๊บตูมเดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่าภาษาธรรมเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะมีเทวดาเนี่ยมีเทวดานางฟ้ามาเลี้ยง เหมือนผมเข้าป่าเดินไปจังหวัดไหนมีบาตรใบเดียวเดี๋ยวเทวดาก็มาใส่ เขาเปรียบมนุษย์เป็นเทวดาเข้าใจไหมเพราะอะไรเขาเปรียบมนุษย์เป็นเทวดาเพราะว่าเทวดาเขาชอบทำบุญทำทาน เข้าใจไหมเขาจึงเปรียบคำมนุษย์ว่ามนุษย์คือเทวดานะครับเราพระอริยะเจ้าจะเรียกบุคคลเหล่านี้คือเทวดาบุคคลเหล่านี้คือเปรตบุคคลเหล่านี้คืออสุรกายเห็นไหม มันอยู่ในคาบของคนทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยสมมุติครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เข้าใจในหลักธรรมเนี่ยนะครับลูกศิษย์ผมทุกคนเนี่ยนะครับเป็นเจ้าวาดหมด <laughs> นะครับคนเนี่ยกินเหล้าเมาเนี่ยมืออย่างนี้นะครับมือสั่นอย่างนี้นะครับเจอผมทีเดียวฮะผมตบพวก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 แป๊บเดียวทุกวันนี้เป็นเจ้าวาดฮะ <laughs> ไม่ใช่ตบแบบเหมือนชาวบ้านไม่ใช่นะฮะ นะครับเนี่ยผมตบด้วยข้อคิดนะครับ ผมตบด้วยข้อคิดนะครับให้เขาคิดเองนะครับผมบอกเลยโยมพี่ อิ่มหรือยัง เป็นยังไงบ้างได้ประโยชน์อะไรจากแก้วเราบ้าง นะครับ ขอเบอร์โทรหน่อยสิครับนะครับเบอร์โทรอยู่หน้าเฟซครับ ครับ อ๋อจ้าจ้าจ้าได้ นะครับก็เบอร์โทรผมอยู่หน้าเฟซบางท่านนะครับไม่เป็นก็เข้าหน้าเฟซเนี่ยครับนะครับเข้าไปที่หน้าเฟซผมเลยนะครับเพราะมันจะขึ้นอยู่หน้าโปรไฟล์กดเข้าไปก็เจอแล้วนะครับ add เข้าไปได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่หน้าเฟซอยู่แล้วนะครับท่านอยากจะได้ผลิตภัณฑ์นะครับอยากจะดูดวงนะครับอยากจะรู้ชะตากรรมของตัวเองนะครับว่ามันเป็นยังไงทำไมมันถึงแย่ชีวิตแม่งโอ้โหทำบุญแม่งทุกวันสวดมนต์แม่งทุกวันแต่ชีวิตแม่งทำไมมันคืออับปางเทวะ เห็นไหมเคยไหมใครเป็นมั่ง ปู่ถามแค่นี้สวดมนต์ทั้งวันใส่บาตรก็ใส่ทานก็ให้นะครับทำบุญบูชาโทษเป็นบ้างไหม สวดมนต์ทุกวันชิบหายยิ่งสวดยิ่งจน <laughs> เคยไหม มันมีสูตร <laughs> มันเป็นเพราะอะไรสงสัยไหม บางคนไปทำงานต่างประเทศทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือก็จะเหลือได้ไงพวกเล่นเอาไปลงขวด <laughs> นะครับ จ้าผมปู่อยากไปแต่ขอปู่เก็บตังค่าน้ำมันก่อนนะครับค่าน้ำมันเนี่ยนะครับขั้นต่ำเนี่ย นะครับนะยกไปเลยนะครับอ่ะนะครับ3 ชั่วโมงนะครับ3 ชั่วโมงเนี่ยนะครับค่าน้ำมันอยู่ประมาณ 1,000 บาท และคิดดูนะครับจากกรุงเทพไปมุกดาหารใช้เวลา9 ชั่วโมงก็10 ชั่วโมงนะครับ10 ชั่วโมงนะครับเท่ากับ 3,000 3,000 ตีซะ 3,000 3,000 นะครับเดี๋ยวถูกปะวะ1,000 1,000 2,000 3,000 ไปกลับ 6,000 7,000 ครับนี่เฉพาะน้ำมันนะไปกลับ 7,000 นี่ครับชั่วโมงหนึ่ง เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่วะ3 ชั่วโมงนะครับไปกลับเนี่ย 1,000 1,000 2,000 3,000 ฮะ นี่ครับเนี่ย 3,000 นะครับเฉพาะนะครับค่าน้ำมัน 3,000 เท่านั้นนี่ครับเนี่ยค่าน้ำมัน 3,000 ลองคิดสภาพดูดิไปกลับเท่าไหร่ 6,000 โอ้โหรู้เรื่องเลยรู้เรื่องกับเบื้องแตกเลยยังไม่รวมค่ากินนะครับขับรถไปเนี่ยเราต้องคิดให้ละเอียดนะขับรถไปเดี๋ยวเข้าปั๊มแล้วเข้าปั๊มก็เข้าเซเว่นอีกแล้วเนี่ยเป็นไงเคยคิดป่ะเคยคิดมั้ยว่าเงินที่ใช้ทุกวันพวกเราเคยคิดไหมนะครับเงินเราเสียเป็นก้อนเนี่ยเสียไปทีหมื่น 20,000อันนั้นเล็กๆนะครับเงินน้อยเงินแสนเงินล้านเล็กๆแต่ไอ้เงินที่แดกกันทุกวันเนี่ยไอ้เงินที่แดกกันทุกวันเนี่ยเยอะเชื่อผมเนี่ยวันหนึ่ง100 200เป็นวินาทีอ่ะอันนั้นมาอาจ่ายอีกแล้ว100อันนี้100อันนี้100อันนี้100นั่นแหละผมจะบอกให้นั่นคือเงินที่แบบน่ากลัวที่สุดที่มันหมดไปก็เพราะตัวนี้แหละ เงินใช้จ่ายนี่แหละรายวันเนี่ย ปู่งานนี้ได้เลขเด็ดหรือเปล่านะครับอยู่ต่างแดนค่ะมีกิจการแต่อยากนะครับช่วยนะครับชอบนะครับโอ้สาธุครับนะครับก็นะครับต้องชี้แนะอย่างนี้นิดนึงนะคนอย่างผมเนี่ยนะครับลูกศิษย์ผมเนี่ยอยู่นี้ก็มีนะครับเวลาผมบอกว่าให้ทำบุญเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่าทำพอสมควร ยกมีเงิน100นะครับมีเงิน100ผ่าครึ่งนะครับอยากรวยอยากเป็นมหาเศรษฐีมึงผ่าครึ่งแล้วมึงมีเงิน100ผ่าครึ่งเลยอีก50มึงเก็บไว้ก่อนไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย50เนี่ยทดดอกไว้เลย50เนี่ยดึงกลับไปเลยอีก50เนี่ยเอาไว้กินเอาไว้ใช้นะครับอันนี้เอาไว้ทานนะครับแยกออกมาอย่างละ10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 จบแล้ว นี่ครับและอีก50เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันคิดว่ามันไม่มีเงินตัวนั้นอยู่ นะครับแต่เราเก็บทุกวันลูกศิษย์ผมนี่ใส่เป็นไอ้นี่เลยนะเป็นกะลอนเลยนะบอกให้ <laughs> ทุกวันนี้เป็นเจ้าของกิจการนะครับขายของชำที่บ้านขายแผงเลขขายไข่นะครับออกรถ 3-4 คัน <coughs> นี่ครับคนมาเลเซียนะครับมาผมวันเดียวครับหมดเงินไปเป็นล้านนะครับอัมพาตนะ เดินมา <laughs> เดินมา วันมาหาผมเดินมาอย่างเงี้ย <laughs> ครับเป็นไงนะครับเดินมาแบบนี้นะครับแต่ทุกวันนี้สบายละนะครับเนี่ยเป็นเขาเป็นสถาปนิกนะครับนักออกแบบนะครับในประเทศมาเลเซียนะครับรวยมากนะครับซื้อรถได้ผมคันหนึ่งนะครับผมโดนหลอก <laughs> ผมก็ใจง่ายเหมือนกันเขาซื้อรถให้ผมคันหนึ่งนะครับเป็นรถเกียร์รถแบบ7ที่นั่ง นะครับเนี่ยแบบโฟวินน่ะนะครับซื้อมาเสร็จปุ๊บตัวผมก็ใจดีอีกนะครับลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์มาบอกจานช่วยหน่อยครับเอารถไปขาย ผมก็ให้นะครับทุกวันนี้ยังไม่โกรธมันเลยนะเสียรถไปเป็นคันๆนะ นะครับให้มันเลยนะบอกมึงไม่ต้องมาแล้วล่ะ <laughs> กูก็หมดแล้วมากูไม่มีอะไรให้มึงแล้วเนี่ยวิสัยครูเป็นอย่างเงี้ยผมถึงไม่อยากพกตังค์นะนี่ขนาดไม่มีตังค์นะมันยังเอารถผมไป <laughs> คิดดูและสุดท้ายโทรไปถามท่านสส ท่านสสบอกว่าไม่มีหรอกครับผมไม่เคยให้ นะครับผมไม่เคยติดนะครับ เห็นไหมพอเราไปรู้ความจริงเราก็รู้แล้วอ่ะลูกศิษย์มันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่โกรธมันนะเราเป็นพ่อมันน่ะใช่ป่ะเป็นครูก็เหมือนเป็นพ่อมันน่ะมึงรับมันเป็นลูกแล้วอ่ะนะมันจะเหี้ยมันจะดีมันก็ลูกเราอ่ะใช่ไหม จะไปทำอะไรมันนะไปบีบคอให้มันตายมันก็ไม่เอาเงินมาคืนเราหรอก จ้านะครับจ้าคุณจอยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้นะครับพี่ๆน้องๆ FC ทั้ง4ภาคนะครับผมอยากจะบอกว่านะครับให้เราคุยนะครับด้วยเหตุผลนะครับเวลาคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ด้วยเหตุผลอย่างอาทิเช่นเห็นคุณอัดเนี่ยนะครับแจ้งความผมถามใช้คอมเมนต์เข้าไปเลยผมถามจริงๆเถอะครับคุณอัดคุณเป็นคนที่เรียนสูงมากคุณเป็นคนที่มีศักยภาพเหนือกว่าประชาชนธรรมดาแต่ทำไมคุณถึงจิตใจต่ำทำไมคุณถึงจิตใจดำนะครับ คุณคิดว่าการกระทำของคุณนี้มันถูกต้องแล้วหรือคำว่ามนุษยธรรมนั้นหายไปไหน เห็นไหมเทคนิคนะครับพูดให้เขาคิดเนี่ยผมคอมเมนต์ทีเดียวอ่ะเชื่อผมไหมอ่ะผมคอมเมนต์เนี่ยแค่คอมเมนต์แค่ทีเดียวอะครับ <laughs> พี่อัดเตะออกจากเพจเลย <laughs> อย่าไปคอมเมนต์แบบผมนะครับเพราะมันแทงใจไงเข้าใจไหมอย่าไปคอมเมนต์แบบผมนะครับถ้าคอมเมนต์เข้าไปปุ๊บตูมแทงใจเตะออกจากเพจเลยนะ ครับไม่ว่ากันไม่เป็นไร พี่เขาเตะผมออกจากเพจไปแล้วนะครับเมื่อก่อนผมก็อยู่ในเพจอาชญากรรมอ่ะนี่ครับ <laughs> โดนก็เตะไปเมื่อคืนเนี้ยเมื่อวานเนี้ย <laughs> พูดอะเวลาพูดต้องพูดแทงเข้าไปในหัวใจนะครับ ยิงเข้าไปในจิตใต้สำนึกฮะนะครับไม่ใช่พูดด่าด้วยอารมณ์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอาเราอย่าไปทำ นะครับไม่เอานะครับเอาใหม่ นะครับเหมือนกับนะครับลุงพลน่ะเห็นไหมลุงพลเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับนิสัยนักเลงอะอารมณ์ร้อนพวกพระลั่นเลยถ้ามึงรู้ว่าลุงพลสักข้างหลังอะไรแล้วมึงจะไม่กล้าพูดคำนี้กับลุงพลเห็นนะจะสไตล์นี้ <laughs> แต่อยากจะบอกให้ลุงพลแกสักเกลื่อนนะครับไปดูอ่ะไม่เชื่อนะจริงๆแกสักเกลื่อนอยู่ข้างหลัง นะครับคนรวยระดับ10 ล้านยังสักอย่างแกไม่ได้เลยนี่เรื่องจริงนะ <laughs> เห็นไหม <laughs> ไม่เชื่อเราไหมใครไปหาลุงพลบอกว่าปู่มหามุนีเขาบอกว่าปู่ <laughs> เขาบอกว่าลุงพลสักเกลื่อนมาจริงหรือเปล่าเปิดไปดูครับมีของขาวเต็มอ่ะมาเชื่อผมดินะครับ พูดได้ถูกใจครับพี่อำไพนะครับครับผมนะครับนี่แหละครับคนเป็นครูนะครับคนเป็นนักบรรยายมันต้องเป็นกลาง ด่าได้ใช้คำหยาบได้แต่อย่าพร่ำเพรื่อนะครับเข้าใจไหมอย่าพร่ำเพรื่อนะครับเอาแค่พอดีพองามนะครับถ้าไม่อย่างนั้นน่ะมันจะติดเป็นวิสัยของเราเอะอะนิดนึงก็เอะอะนิดนึงก็ ใส่กันแล้วเห็นไหม นะครับหนู เงิน 10,000 ไปศรีสะเกษคะลด 3,000 นอกนั้น ให้ คนแก่กินเหล้าหมด <laughs> โอ้โห นะครับ ผมเจอที่อะไรนะเนี่ยที่ผมขับรถมาเนี่ยขอตังค์กินข้าวปู่ครับขอตังค์กินข้าวนะปั๊มผมถามคำเดียวเอาไปกินเหล้าเปล่า เอาไปกินเหล้าเปล่าถ้าไม่กินเหล้าเอาตังค์ไปกินข้าวนะแต่ถ้ากินเหล้าตาย <laughs> ขู่ด้วยมีขู่ด้วย <laughs> ถ้ามันแกไม่เชื่อฉันนะ แกกินเหล้าปุ๊บตูมนอนแล้วไม่ตื่นขึ้นมาเลยแล้วเป็นทุกคนนะครับเนี่ยเพราะว่าเรามองแล้วไงที่เรารู้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราเห็นเนื้อหนังมันแห้งแล้วไงนะครับมันกินเหล้าจนแบบว่าหนังเนี่ยมันแห้งหมดแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าไอ้นี่เลือดไม่ไปแล้วนะครับเลือดไม่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจถ้าไม่มีแอลกอฮอล์เข้าไปล้างนะครับเรารู้ถึงขนาดนั้นฮะ นะครับเวลาผมรักษาคนเนี่ยนะครับเวลาผมรักษาคนเนี่ยคนกินเหล้าคนเป็นมะเร็งนะครับคนเป็นเบาหวานเวลาผมรักษา ไม่เหมือนหมอนะครับเนี่ยไม่เหมือนหมอผมรักษาโดยการใช้ธรรมโอสถนะครับถามก่อนกลัวตายเปล่า <laughs> คนพิการมาเนี่ยอัมพาตมาถามบอกกลัวตายหรือเปล่าอยากเดินได้อีกครั้งมึงต้องไม่กลัวตาย ขู่ไปงั้นแหละนะครับเนี่ยแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่หรอกกูก็จะบำบัดมึงนี่แหละแต่มึงต้องสู้ใจต้องสู้ นะครับถ้าใจอ่อนแอ ต่อให้มึงมียาวิเศษบินไปรักษาที่ต่างประเทศก็ไม่หาย ถ้าใจมันไม่สู้เพราะฉะนั้นต้องถามใจก่อนนะครับเนี่ยหลักการสอนของปู่นะครับแต่ละคนหายทุกคนนะครับทำไมถึงหายไม่ใช่ว่าปู่เก่งนะเป็นผู้วิเศษเปล่านะครับมันเป็นทักษะในการปลุกใจเขาหลักการแพทย์ใช้หลักธรรมเนี่ยมาสอนคนไข้นะครับเมื่อก่อนไม่มีการบำบัดในโรงพยาบาลไม่มีการเล่นดนตรีในโรงพยาบาลก็ไม่มีเงียบ นะครับแต่ต้องใช้หลักธรรมนะครับเข้ามาบำบัดนะครับสำหรับพวกคนไข้ นะครับผมจะบอกให้ และก็เป็นยาที่วิเศษที่สุดที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้แต่น้อยคนนะที่จะใช้ธรรมโอสถเป็นนะครับไม่มีหรอกมีแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพวกเราก็ศึกษาจากท่านมาอีกทีหนึ่ง